สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศเตรียมงานพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่ข้างทุ่งพี่น้อง เตรียมงาน เตรียมงาน อันหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่
เตรียมงานเด็ดบักพริกค่ะ
โอ้
เด็ดบักพริก เด็ดบักพริกแห้งค่ะ ฝรั่งก็มีเด้อ
ฝรั่งก็มีหวะ
ฝรั่งก็มีนะคะ ฝรั่งโคก
นี่แหละ คนเบิ่งย้อนฝรั่งนี่แหละหวะ
โอ้ คนเบิ่งย้อนฝรั่ง
เออ
อีสานหวะ
ฝรั่ง ฝรั่งเด็ดพริก
พริกค่ะ เด็ดควันพริก
โอ้ย อันนั้นล้างถ้วย
บางหยอสามสา
สอง อันหยัง อันหยังเนี่ย เนี่ย ฮะ บ่ ลาบซี้น บรรยากาศลาบซี้น บรรยากาศเตรียมงาน <laughs> มันจะรกนิดหน่อย อย่าถอยต้นเนี้ยไหน
เอา มาได้ปาดอันนั้นเนาะ
บ่ ได้ กินกับบ่เบิดหลายคนนะ โตใหญ่หลาย
เอาตัวมาลงมาเลย
เออ น้องออกมา น้องออกมา เฮ้ย ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนี่แหละ
ตามขั้นตอน
เจ้าของ
ต้นละ
แบบสวยงามนี่นะฮะ ถ้าสวยงามนี่
ใช่แล้วเนาะ ถ่ายงาม ถ่ายงาม งาม งาม โอ้ย
เจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวไอ้คนให้